ใครยังไม่ลงทะเบียนยินยอมกลับประเทศอย่างสมัครใจ มีโทษปรับเป็นเงินถึง 30 ล้านวอน แถมยังมีโอกาสติดคุกที่เกาหลีใต้ โดยไม่มีข้อยกเว้นอีกนะครับ
ฮะแรงงานผิดกฎหมายในเกาหลีใต้หรือผีน้อยถูกจับจะโดนปรับ30ล้านวอนอีหลีบ่ครับพี่น้องและถูกจำคุกบ่นะครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับที่น่ารักทุกท่านนะครับพ้อกับผมอีกแล้วนะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องที่เป็นกระแสนะครับ <laughs> กำลังดังนะครับในทางช่องโทรทัศน์นะครับหรือข่าวใน TikTok หรืออันใดก็ตามนะครับพี่น้องที่ว่านะครับหากผีน้อยบ่รายงานตัวกลับภายในวันที่28กุมภาพันธ์นะครับ2566นะครับจะถูกปรับเป็นเงิน30ล้านวอนนะครับ30ล้านวอนก็อยู่เล่าประมาณ 800,000 บาทนะครับ 800,000 บาทไทยนะครับครับเพิ่นมีมาตรการนะครับมีมาตรการมีกฎหมายข้อนี้มาแต่โดนแล้วครับเพราะว่าแต่ก่อนนั้นผมก็ได้ยินข่าวนะครับแต่ว่าทางประเทศไทยเราอาจสิบ่ได้ยินก็บ่รู้ผมก็บ่รู้นะครับว่าเพิ่นสิฮู้บ่นะครับมาตรการนี้เพิ่นกะพยายามผลักดันนะครับผลักดันแรงงานผิดกฎหมายออกจากประเทศเพิ่นนะครับประเทศเกาหลีใต้นะครับโดยว่านะครับผู้ใดนะครับผู้ใดที่มีจุดประสงค์ที่จะกลับประเทศไทยนะครับออกจากประเทศเกาหลีใต้โดยการสมัครใจเพิ่นสิบ่เฮ็ดทำการให้ติดแบล็คลิสต์นะครับให้สามารถเข้ามาในประเทศเกาหลีได้อีกนะครับถ้ารายงานตัวกลับและก็สิบ่ถูกปรับนะครับ30ล้านวอนนะครับผมแต่นะครับแต่ความเป็นจริงนะครับที่ข่าวเพิ่นโพสต์ออกไปหรือเว้าออกไปนั้นเพิ่นเว้าของอีกด้านนึงนะครับที่มันบ่ทันเบิดแต่ว่าที่จริงอยู่ในเกาหลีนี่คือเป็นไปตามข่าวนะครับคืออันนึงคือเป็นไปตามข่าวที่เพิ่นเสนอไปแต่อีกอันนึงคือเพิ่นเว้าบ่หมดคือว่าถ้าผู้ใดบ่ยอมเสียค่าปรับกะบ่สามารถเข้าในประเทศเกาหลีใต้ได้นะครับอยู่ที่คุณนะครับอยู่ที่คุณหรืออยู่ที่ตัวของแรงงานนี่เองนะครับว่าจะยอมเสีย30ล้านเพื่อเข้ามาในเกาหลีอีกบ่หรือบ่ยอมเสียค่าปรับ30ล้านแล้วก็กลับไปบ่สามารถเข้าประเทศเกาหลีใต้ได้อีกนะครับสำนั้นนะครับพี่น้องคือบ่ได้มีการถูกจับถูกขังกันจริงๆหรืออันใดก็ตามคือ30ล้านนะครับ30ล้านนี่คือจะเสียนะครับจะเสียคือมีคนอยู่ประมาณ 2-3 พวกนะครับ 2-3 ประเภทนะครับ พูดผิด 2-3 ประเภทคือ1นะครับ เมียเกาหลีนะครับเมียเกาหลีคือมาเพิ่นมาเฮ็ดงานแล้วเพิ่นเวอร์วี่นะครับแต่ว่าเพิ่นก็ได้แฟนเกาหลีเป็นผู้ชายนะครับคือเพิ่นต้องการเข้ามาอีกครับคุณกับเขาก็ต้องมาเบิ่งว่าคุณอยู่เกินจักปีแล้วคุณก็ต้องให้แฟนคุณพาไปเสียค่าปรับครับเพราะฉะนั้นคุณจะเข้ามาหาแฟนคุณบ่ได้นะครับในประเทศเกาหลีจะขอวีซ่าบ่ได้นะครับ2นะครับนักธุรกิจ หรือพวกธุรกิจมาสิมาเฮ็ดธุรกิจคือมาแล้วเวอร์วี่นะครับแต่ว่าอยากมาขายของขายหยังหรือก็อิหยังก็ตามแต่เฮ็ดธุรกิจอิหยังก็แก๊กนะครับในประเทศเกาหลีคุณก็ต้องเสียค่าปรับนะครับ แต่นะครับ แต่อีกประเภทหนึ่งคือ แรงงานผิดกฎหมาย แรงงานผิดกฎหมายที่เพิ่นเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในเกาหลี นะครับ เพิ่นนะครับเพิ่นบ่เสียค่าปรับครับเพิ่นบ่มีความจำเป็นที่ต้อง เสียค่าปรับ เพราะว่าเพิ่น เฮ็ดงานแล้วเพิ่นกลับไปประเทศไทยเพิ่นก็คือสิบ่เข้ามาอีกนะครับเพราะว่าเกาหลีบ่ให้เข้ามาแน่นอนนะครับเพิ่นก็เลยบ่ยอมเสียค่าปรับตรงนี้นะครับก็มีอยู่สองอย่างนะครับ ที่จะต้องเสียนะครับ แม่นว่า ถูกจำคุกหรือถูกปรับโดยบ่มีเงื่อนไขนะครับบ่แม่นนะครับมีเงื่อนไขนะครับมีเงื่อนไขให้คุณเลือกอยู่2ข้อนะครับพี่น้อง เพิ่นอาจสิเว้าบ่เบิดนะครับพี่น้อง เพราะว่าทุกวันนี้นะครับผมก็เห็นข่าวเห็นหยังการเดินทางเข้าออกในเกาหลีนะครับพวกที่แรงงานตัวกลับก็คือกลับไปเรื่อยครับติดคุกติดแน่นอนครับแต่ว่าบ่แม่นคุกครับอาจจะเป็นห้องพักธรรมดานะครับ ห้องพักธรรมดานะครับแต่ก็ต้องซื้อข้าวกินนะครับต้องซื้อข้าวกินโทรศัพท์ถือยึดอิหยังก็แล้วแต่นะครับ กะประมาณ2อาทิตย์นะครับ2อาทิตย์เขาเคลียร์นะครับเคลียร์เอกสารหรือเคลียร์เรื่องเงินติดค้างของเฒ่าแก่เพิ่นจ้าง ที่จ้างเฮานะครับเคลียร์เงินให้เรียบร้อยมีเงินซื้อตั๋วกลับก็ได้กลับไวนะครับพี่น้อง บ่แม่นคุกนะครับน่าจะเป็นห้องพักธรรมดานะครับที่ผมได้ยินมานะครับ กะซ้ำนั่นนะครับพี่น้อง นะครับกะสิประมาณนี้นะครับพี่น้องนะ บ่ต้องคิดว่าสิเสียเงินปรับนะครับ800,000นะครับ800,000 บาทกะคงบ่มีไผสิยอมเสียกันล่ะครับพี่น้องยกเว้นนะครับ เป็นคุณนายเกาหลีหรือเมียเกาหลีนะครับหรือคนที่สิมาเฮ็ดธุรกิจใดก็ตามแต่นะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงเท่านี้ครับ คลิปสั้นๆนะครับพี่น้องมาเว้าเรื่องที่มันกำลังดัง ตอนนี้นะครับอีกมุมนึงนะครับของ ทางเกาหลีนะครับพี่น้องมีความเห็นอย่างไรนะครับมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ